ชีวิตการเดินทางของผมอ่ะ มันมีอุปสรรคมากมาย
เอาอีกเลย
เมียก็ขี้บ่น พูดอะไรก็บ่นทำอะไรก็บ่น บ่นทุกเรื่อง ไอ้เราก็แย่เลย ว้าวุ่นเลยทีนี้ ไม่รู้จะทำยังไง เฮ็ดจังใดนี่เนาะ ชินไม่ชอบเลยแบบนี้ชินไม่ชอบ ไม่ชอบจริงๆนะเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกเมียขี้กระตือกหรือเปล่า เนี่ย เมียขี้กระตือกหรือเปล่า
ขี้กระตือกันแปลว่าอย่างเอา
ขี้กระตือแปลว่าไส้เดือนพยาธิ ใช่ไหมเจ้าเป็นขี้กระตือกหรือเปล่า
ขี้กระตือเอาดีๆเอาสักอย่างเช่นพยาธิหรือ ไก่หรือเป็ดหรือหมา
ชีวิตการเดินทางของผมเป็นอย่างนี้แหละอุปสรรคมากมายจะทำอะไรก็แล้วแต่มีแต่คนขัดขวาง คิดอะไรสร้างสรรค์ก็มีแต่คนขัดขวางบอกว่าผม คิดไม่ดี คิดเลอะเทอะคิดไปเรื่อย
Wow.
ใกล้สิ่งที่ผมคิดเนี่ยแหละ ทำให้คุณ มีกินมีใช้ทุกวันนี้นี่ไง
สามเหลืองดีค่ะ
บ่ได้สร้างเรื่องเด้ เรื่องแท้เด้เลย
นี่ดูดิขนมจีนแถวนี้อ่ะ
แท้แท้เลย ไหนขนมจีนร้านไหนจะกินอย่างอีก บาก็บอกลดน้ำหนักลดน้ำหนักแต่ของที่กินเข้าไปแต่ละอย่างดู มีแต่แป้งมีแต่มัน มีแต่อะไรอ่ะที่เติมแบบว่าไขมันอ่ะล้วนๆเลย
เบาๆแถวนี้ปะ
ก็คือสุดท้ายก็ห้ามไม่ได้ก็ต้องแวะซื้อให้กินใช่ไหม ขนมจีนใช่ไหม
อยากถึงไม่รู้ร้านไหน
เออนั่นไง
นี่
นี่ไงล่ะครับ
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ มันจะเป็นบ้าน
เนี่ยแหละชีวิตของสุชิน ชินไม่ชอบชินไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย
เบาๆนี่
ชินไม่ชอบ
ซ้ายมือนะ
เนี่ยต้องคอยรับคำสั่งเมีย คุณเมียก็คอยสั่งคำสั่งอย่างเดียวเลย
นู่นจอดตรงนู้นจอดไกลแท้
นี่ครับ เจอแล้วร้านขนมจีนเนี่ย
ไปอีกได้ไหมอ่ะ
โอ้โห โอ้เดินไม่ได้เลยใช่ไหม แค่นี้ก็เดินไม่ได้ใช่ไหมนี่ครับคุณนายใหญ่เป็นไงครับ คุณนายใหญ่ หมดคำสีว่าว ชินไม่ชอบเลย พวกขี้กระตือทั้งหลาย ชินไม่ชอบ ไม่ได้เลียนแบบคุณโบ้นะ แต่ชินไม่ชอบจริงๆชินเจออะไรก็ไม่รู้แบบนี้ ชินรับไม่ได้ วันนี้เปิดมาหน้าแดชบอร์ด ผู้ติดตามลดลงหายไปเกือบ100ทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ระบบ AI มั่วหรือเปล่า คุณมั่วหรือเปล่า อยากทราบเหลือเกินว่าเป็นอะไรเพราะอะไรระบบคุณล้วนแต่เมื่อวานแล้ว พอเปิดมาวันนี้ตกใจแล้วอ้าว ทำไมผู้ห้องช่องผู้ติดตามแดชบอร์ดมันลดลงและติดแดง เฉยเลยครับจาก500กว่า เหลืออยู่300กว่า มันคืออะไร หมายความว่าไงครับ คุณ AI ตอบคำถามผมที ช่วยตอบคำถามหน่อยทำทุกอย่างแล้ว เบื่อ ชินไม่ชอบ ชินเบื่อ พวกขี้กระตือก แค่นี้แหละ บ๊ายบาย